นี่นะฮะ ลงมาที่ใต้สะพานแล้ว โหเยอะมากเลยนะทุกคน เนี่ย ตอหม้อนะฮะโผล่ไม่ใช่เลยโผล่นะตอหม้อโผล่ เรือไทยประดิษฐ์ก็อยู่ตรงนี้นะขี้ลงขี้เลนอะไรนะขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดแล้วนะครับ ฝนคงจะทิ้งช่วงแล้วดูสถานการณ์ดูลักษณะแล้วนะฮะ ฝนคงจะทิ้งช่วงละ อืม ดูถ้าแบบ มันคงจะแน่นเร็วๆเนี้ยทุกคนผมเดินไปได้ไหมเนี่ย ยังไม่ได้นะครับจะเสี่ยงนะฮะ ถ้าไม่ใส่รองเท้าแตะมานะจะไม่หรือว่าเท้าเปล่านะ อย่าเสี่ยงลงไปนะฮะดูรอยคนลื่นคนไถลนะครับ บางทีเขาแบบตกปลาได้นะครับเขาก็ ตกปลาได้เขาก็แบบ เอ่อเอาขึ้นมาย่างกินตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะรอยย่าง รอยเผาปลาทุกคน <laughs> รอยเผาปลามีชงมีช้อนมีโอ้โหเหมือนมาปิกนิกเลย คงจะอร่อยน่าดูเลยเนื้อปลาแบบ สดๆตกขึ้นมาได้เนาะมาเผากินริมปิงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือวิถี ชีวิตของชาวเชียงใหม่แถวนี้นะฮะ อืม น้ำสงสัยฝนจะทิ้งช่วงอ่ะทุกคนลงเยอะมากเลย ฝนฝนทิ้งช่วงแน่ แล้วเขาก็แบบเอารถลงมาจอดอะไรกันเยอะแยะเลยนะครับทีเนี้ย นู่นทางร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็มี เอาลงมาจอดทางร้านอาหารทางใต้สะพาน ก็มีนะฮะ ตรงเรือไทยประดิษฐ์เนี่ยเดี๋ยวก็คงลงไปลอยคลออยู่ใน ริมปิงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะรอดูรอดูลองดูว่าแบบ ถ้ามันลดเยอะๆเนี่ย ตอหม้อตรงเนี้ยไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ย มันจะยาวไปถึงไหน ปลายมันเนี่ยคือโคนมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าปลายมันเนี่ยมันจะยาวมาถึงตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอรอดูกันนะทุกคนนะ มันใหญ่นะ ใหญ่เอาทำแบบไม้ สร้างบ้านได้เลยอะตรงเนี้ย อืม ทำไม้แบบสร้างบ้านได้เลย นี่คือน้องน้อยที่เขามา ตกปลากับพ่อเขานะ เขามาตกปลากับพ่อเขา วันนี้วันหยุดก็เลยมาได้ แต่ช่วงที่น้ำขึ้นเยอะๆอ่ะพ่อไม่ให้มานะ เขาก็แบบ กลัวอันตรายเหมือนกัน ช่วงที่น้ำมันขึ้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พ่อเขาก็ไม่ให้มา วิถีเชียงใหม่นะ วิถีเชียงใหม่ วิถีของชาว ชาวบ้านแถวเนี้ยนะครับ อืม เดี๋ยวน่าจะสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ มันก็คงจะแห้งกันหมดแล้วครับแถวเนี้ย น่าจะสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ มันก็คงจะแห้งกันหมดละ อืมนะฮะ ดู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  หน่วยการมาเร็วใช่ไหมทุกคน อืม นี่แหละฮะ ก็พามาดูใต้สะพานนะฮะ หลังจากที่น้ำลดอย่างจริงจังนะ หลังจากที่น้ำลดอย่างจริงจัง ลดแบบ จนตอหม้อโผล่นะครับ ฝนคงจะทิ้งช่วงนะทุกคนนะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สี่ ช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะทุกคน เอ้ยที่สาม ช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะทุกคนนะ ก็เดินมาถ่ายให้ดูนะ แล้วก็เจอ เจอกันใหม่นะครับทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เอาใครอะโผล่มานะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ เขาลงไปหาปลาแหละ เขาลงไปแบบ ตกปงตกเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ